สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่านวันนี้เรามาดูข้อแตกต่าง ของบอนสีสุรเสนบอนสีดาวเพียงดินและบอนสีนกสดายุนะคะ ซึ่งมีคนถามป้าสุมาหลายคนก็เลยจะเอามาให้ดูอีกวันหนึ่ง อันนี้คือสุรเสนตอนที่ใบก็ยังไม่กัดสีเต็มที่นะคะ ส่วนใบนี้คือเขากัดสีเต็มที่แล้ว เขาก็จะลวดลายประมาณนี้ค่ะพื้นเอาไปออกสีน้ำตาลคล้ายๆสุโขทัย เขาก็สวยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเขา เนี่ยค่ะใบยาวๆถ้าเขายังไม่กัดสีก็ประมาณนี้ยังเลี้ยงเต็มไม่กัดสีเต็มที่ ใบเขียวก็จะยาวๆไปพิ้วๆคล้ายๆนกสดายุนะคะ เนี่ยค่ะ หูฉีกถึงสะดือนะม้วนเล็กน้อยค่ะ หูใบแนบไปกับใบเลย ก้านก็จะสี แดงนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะก้านประมาณนี้ นี่คือสุรเสนซึ่งมีหูด้วยนะคะเนี่ย หูเล็กๆเริ่มเกิดมานิดหน่อยค่ะแล้วก็จุดสีขาวๆเต็มใบ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการซื้อผิดเนี่ยเป็นเรื่อง ของคนที่ไม่รู้เนาะบางทีเราซื้อมาแล้วจะเวลาจะขายไปเนี่ยขายผิดชื่อมันก็ไม่ดีเนื่องจากพี่สาวป้าสุเนี่ยซื้อมาผิด แล้วมีอาจารย์ทางเชียงใหม่สั่งซื้อนกสดายุกับป้าสุ ปรากฏว่า เขาไม่ใช่นกสดายุเขาเป็นตัวนี้ค่ะ ดาวเพียงดินค่ะ ที่ ถูกหลอกมาเนาะบางคนน่ะถูกหลอกเอามาขายนะคะต้นนี้ถ้าลักษณะนี้จะเป็นดาวเพียงดินนะคะ สะโพกกว้างๆใบผิวเนี่ยค่ะเนี่ย หูฉีกสะดือถึงสะดือเหมือนกันก้านใบก็เหมือนกันทุกอย่างเลย นะคะแต่อันนี้เขาจะเป็นดาวเพียงดินนะคะ ซึ่งเกือบขายผิดไปแล้วเพราะเวลาที่เราซื้อมาเราซื้อผิดชื่อเนี่ย เจ้าคนร้านพ่อค้านะคะไม่ได้บอกความจริงกับเราเขาบอกเรามาว่านี่คือนกสดายุ เราเวลาส่งต่อก็อาจจะต้องส่งต่อในนามนกสดายุแต่บังเอิญ ประสบไปดู มีคนเขาบอกมานะคะว่า อันเนี้ยไม่ใช่นกสดายุ ประสบไปดู YouTube ของเขามาแล้วก็เขาก็บอกประสบอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือดาวเพียงดิน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกันเยอะเลย แล้วสะโพกกว้างมากเลยนะคะเนี่ยจุดสีแดงก็กระจายขนาดนี้ค่ะ แต่เวลาที่เขากัดสีนะคะเขาใกล้เคียงกันกับ สุรเสนกับ นกสดายุมากดูสิคะเนี่ยเวลากัดสีเป็นแบบนี้ค่ะ แดงสวยแบบนี้นะคะ ดาวเพียงดินเนี่ยค่ะจุดกระจายแต่ใบเขาใหญ่เนาะทรงใบของเขาก็ไม่เหมือน นี่ค่ะก้านเขาก็ประมาณนี้สีเขียวๆ ไม่ได้สีออกเปลือกมังคุดเหมือนกับ สุรเสน ส่วนต้นนี้คือนกสดายุ ซึ่งก็แตกต่างออกไป การที่จะดูว่าอันไหนแตกต่างกันอันไหนเป็นอะไรเนี่ยมันต้องรอให้เขากัดสีให้เขาแก่เต็มที่ใช่ไหมคะ ซึ่งใบอ่อนน่ะเขาจะใกล้เคียงกันมากเลย อย่างนกสดายุเนี่ยใบอ่อนของเขาใกล้เคียงกับ ดาวเพียงดินมากๆจนเขาแก่แล้วใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะยังงอนอ่อนช้อยแบบนี้จะแตกต่างกันไป แล้วเขาก็ยังใกล้เคียงกับสุโขทัยด้วยซึ่งวันนี้ป้าสุไม่มีสุโขทัยเอามา เปรียบเทียบนะคะขอเปรียบเทียบ3ตัวนี้ก่อน บางครั้งการที่เรา ไม่รู้ชื่อบอนสีอย่างจริงจังเนี่ยเราก็ส่งต่อในชื่อที่ผิดพลาดใช่ไหมคะทำให้เกิดความผิดพลาดต่อไปซึ่งไม่ควรป้าสุก็จะไม่ขายนะคะถ้าแบบว่า ชื่อนั้นผิดไป เนี่ยค่ะเนี่ยใบเนี่ยเหมือนดาวเพียงดินไหมคะ ใช่ไหมคะแค่สะโพกเขาแคบกว่านิดเดียว ซึ่งที่จริงคือเขาใบอ่อนของนกสดายุเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องเอามาเปรียบเทียบให้เห็นนะคะเพราะว่ามีคนถามมีคนสงสัยกันเยอะส่วนสุรเสนน่ะบ้านคุณปูมีเยอะนะคะ ซื้อได้ที่คุณปูได้เลยค่ะ คนที่ชอบถามป้าสุว่ามีสุรเสนไหมป้าสุไม่มีเลยค่ะป้าสุรเสนป้าสุยังไม่ได้ผ่าเลยแต่บ้านคุณปูมีเยอะ นะคะ ก็ท้ายคลิปนี้นะคะป้าสุจะลงที่อยู่ของคุณปูไปให้ นกสดายุก็ยังต้องขายซื้อที่สวนสุริยาบอนสีค่ะ ขอบคุณค่ะ